สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูน้องคณิตศาสตร์ป .3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ นักเรียนพิจารณาเลข 3,032 ค่ะ 3,032 มีอะไรที่เหมือนและแตกต่างกันบ้างคะ ถูกต้องค่ะ จะเห็นว่ามีเลขโดดที่เหมือนกันอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือเลขโดด 3 เลขโดด 3 ทั้ง 2 ตัวนี้มีค่าเท่ากันหรือไม่คะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูนะคะว่า เลขโดดที่เหมือนกันแต่อยู่คนละตำแหน่งกันเนี่ยมีค่าเท่ากันหรือไม่ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ สามารถใช้สัญลักษณ์เขียนแทนได้ตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 9 ทั้งหมดจำนวน 10 ตัวนะคะ 10 ตัวนี้เราเรียกว่าเลขโดดนะคะ โดยการแสดงค่าต้องอาศัยหลักและค่าประจำหลักดังนี้ค่ะ นักเรียนดูที่ขวามือสุดนะคะ ขวามือสุดของนักเรียนคือหลักที่ 1 ก็คือหลักหน่วย มีค่าประจำหลักอยู่ที่ 1 ขยับมาที่ซ้ายมือค่ะ หลักที่ 2 คือหลัก 10 มีค่าประจำหลักอยู่ที่ 10 ค่ะ หลักร้อยค่ะ หลักที่ 3 มีค่าประจำหลักอยู่ที่ 100 หลักที่ 4 ค่ะ หลักพัน มีค่าประจำหลักอยู่ที่ 1,000 หลักที่ 5 ค่ะ หลักหมื่น มีค่าประจำหลักอยู่ที่ 10,000 หลักที่ 6 ค่ะ มีค่าประจำหลักอยู่ที่ 100,000 นั่นเอง จะสังเกตได้ว่าหลักทางซ้ายมือนะคะ จะสังเกตได้ว่าหลักทางซ้ายมือจะมีค่าเป็น 10 เท่าของหลักที่อยู่ขวามือที่อยู่ติดกันนะคะ ตัวอย่างการเขียนจำนวนจากลูกคิดนี้นะคะ หลักที่ 1 ค่ะ หลักหน่วย มีลูกคิดอยู่ 5 ลูกแสดง 5 หลัก 10 มีลูกคิดอยู่ 4 ลูกแสดง 4 ค่ะ หลักร้อยหลักที่ 3 มีลูกคิดจำนวน 2 ลูกแสดง 2 ค่ะ หลักที่ 4 หลักพัน มีลูกคิดจำนวน 4 ลูกแสดง 4 ค่ะ หลักหมื่นมีลูกคิดจำนวน 3 ลูกแสดง 3 ค่ะ ดังนั้นลูกคิดแสดงจำนวน 34,245 หลักที่ 1 หลักหน่วย มีเลขโดด 5 มีค่าเท่ากับ 5 เลขโดด 4 อยู่หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 เลขโดด 2 อยู่หลักร้อย มีค่าเท่ากับ 200 เลขโดด 4 อยู่หลักพัน มีค่าเท่ากับ 4,000 เลขโดด 3 อยู่หลักหมื่น มีค่าเท่ากับ 30,000 นั่นเอง ดังนั้นจำนวน 245 คือ 30,000 กับ 4,000 กับ 200 กับ 40 กับ 5 หน่วย สามารถเขียนในรูปกระจายได้เท่ากับ 30,000 บวก 4,000 บวก 200 บวก 40 และบวก 5 นั่นเอง ตัวอย่างถัดไปนะคะ หลักที่ 1 ค่ะ หลักหน่วย มีลูกคิดจำนวน 6 ลูกแสดง 6 ค่ะ หลักที่ 2 หลัก 10 มีลูกคิดจำนวน 6 ลูกแสดง 6 ค่ะ หลักร้อยไม่มีลูกคิดอยู่เลยแสดง 0 ค่ะ หลักพันมีลูกคิดจำนวน 6 ลูกแสดง 6 ค่ะ หลักหมื่นมีจำนวนลูกคิดทั้งหมด 6 ลูกแสดง ดังนั้นหลักลูกคิดนี้แสดงจำนวน 66,066 ค่ะ 6 อยู่หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 6 6 อยู่หลัก 10 มีค่าเท่ากับ 60 0 อยู่หลักร้อยมีค่าเท่ากับ 0 6 อยู่หลักพันมีค่าเท่ากับ 6,000 ค่ะ 6 อยู่หลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 60,000 ค่ะจำนวน 66,066 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ 60,000 กับ 6,000 กับ 000 กับ 60 กับ 6 หน่วย ได้ 60,000 บวก 6,000 บวก 0 บวก 60 บวก 6 มีการเขียนในรูปแบบอื่นหรือไม่คะ ถูกต้องค่ะ สามารถเขียนได้อีกหนึ่งรูปแบบก็คือ 60,000 บวก 6,000 บวก 60 บวก 6 ดังนั้นเลขโดดเมื่ออยู่ในหลักใด นักเรียนอาจจะไม่ต้องบวก 0 ก็ได้นะคะ เขียนได้ 2 รูปแบบ นักเรียนลองสังเกตค่ะว่าเลขโดด 6 ทั้ง 4 ตำแหน่งนี้มีค่าเท่ากันหรือไม่ ถูกต้องค่ะ มีค่าไม่เท่ากัน ดังนั้นค่าของเลขโดดนะคะ จะมีค่าเป็นผลคูณของเลขโดด คูณกับค่าประจำหลักที่เลขโดดนั้นอยู่ เช่น 6 อยู่หลัก 10 6 เท่ากับ 6 คูณ 10 มีค่าเท่ากับ 60 นั่นเองนะคะ ดังนั้นสรุปหลักและค่าของเลขโดดในหลักแต่ละหลักของวันนี้นะคะ หลักก็คือตำแหน่งของตัวเลข เช่น หลัก 10 หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หรือหลักแสนนั่นเอง ค่าของเลขโดดก็คือ ผลคูณของเลขโดดกับค่าประจำหลักที่เลขโดดนั้นอยู่ เช่น 6 อยู่ในหลักพัน เท่ากับ 6 คูณ 1,000 มีค่าเท่ากับ 6,000 นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอขอบคุณบริษัทอักษรเจริญทัศน์และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ